เฮ้ย quest ปลดล็อก camo นะผม อันแรกก็คือ อันนี้จะคล้ายๆกับภาคที่แล้วนะ ฆ่าสิบคนนะ ปืนกระบอกนี้ แล้วก็ที่สองมาเป็นเล็งผ่านศูนย์นะ กดที่ขวาเล็ง ห้าสิบคน อันที่สามเป็นยิงหัวนะผม สังหารแบบยิงหัวสิบห้าคนง่ายนะสำหรับภาคนี้ quest แต่ละ quest ง่ายนะครับผม ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ย้ำนะบางบาง quest นะ แล้วก็ quest ที่สี่นะผมเป็นสังหารท่ากลยุทธ์นะผมยี่สิบห้าตัวท่ากลยุทธ์คืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้ ก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานนะโอเคท่ากลยุทธ์คือแบบนี้เออผมตั้งเป็นปุ่มข้างเมาส์ผมมันจะเป็นปุ่มเดียวกับปุ่มตีนะผมปุ่มที่มันเอาไว้ต่อยอ่ะเนี่ยเนี่ยนะปุ่มต่อยอ่ะ แค่คุณก็กดเล็งครับผมแล้วกดปุ่มต่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นท่าเล็งกลยุทธ์แบบนี้ผมก็ไปยิง เอ่อสามสิบตัว เป็น golden เขาเรียกว่า golden แล้วกันนะเป็น skin golden มาให้นะผม skin golden ก็คือสังหารโอเปอเรเตอร์สามคนในหนึ่ง magazine นะผมก็คือสำหรับใครที่เป็นเหมือนผมนะผมก็คือ reload syndrome นะผมไม่ว่าจะกระสุนใน magazine จะเหลือกี่นัดก็แล้วแต่นะผมปุ่ม R มันเรียกร้องต้องกด reload ให้ได้นะผมก็จะเหนื่อยหน่อยนะ quest นี้ก็คือพยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้กด reload นะผมยิงให้หมด อืมยิงให้หมดนะผมอย่าพยายามกด reload แค่แค่ยิงให้หมดแม็กไปนะ โอเคอันนี้มันไม่มีอะไรยากผมสำหรับคนปกตินะสำหรับพวก reload syndrome แบบผมแล้วก็ โคตรยากเลยนะสำหรับผมอะแล้วก็แพทนัมก็เหมือนเดิม ปลดแพทนัมของคลาสนั้นๆก็จะปลดต้องปลดเป็นคลาสนั้นเดี๋ยวจะมาทำที่หลังนะผมว่าจะปลดให้ให้ให้ครบเลยนะเอ้ยอันนี้เป็นเหล็กหลอมดิหลอมเหล็ก อันนี้ไม่ใช่แพทนัมนะไม่ก็คือแพท เอ เค เอ แพทนัมอะนะหลอมเหล็กแล้วอันนี้เป็นเอ่อ poly นะแต่แต่อันนี้กลายเป็นเอ้ยมันกลายเป็นประเมินค่าไม่ได้นะ Interstellar นะขอเรียกว่า Stellar แล้วกัน skin นี้โคตรสวยเลยนะ เออผมต้องยิงหัวด้วยนี่หว่ายิงหัวกับเอ่อขอเรียกว่าเอียงยิงแล้วกันนะกูเรียกท่ายิงกลยุทธ์แล้วลิ้นจะพัน โดนละ เฮ้ย เฮ้ย โดนหัวไม่โดนอีก สวย สวย โอเค ปลดแล้วหนึ่งทำไมมันไม่ขึ้นบอกวะ เอ่ออ๋อถ้ายิงกลยุทธ์ที่ยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันยังไม่ปลดนะครับเวลตอนแรกเวลมันยังไม่ถึงนะ โอเคเมื่อกี้กูเอียงยิงซะทั้งเกมเลยแม่งเวลยังไม่ปลดนะ Yes ต่อไปก็ สามตัวในหนึ่งแม็กนะแนะนำก็ให้เอาแม็กหกสิบไปนะ หนึ่ง สอง ตัวหนึ่ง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  เฮ้ย คุยมึงอยู่นิ่งไม่ได้ไง หนึ่ง ไอเด็ก สอง โอ้ยข่วยปืนแรงยังอ่ะ โดนกูมุมนะ หนึ่ง เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ สอง สามเย้คือ แล้วก็ reload สอง โอเคโอเคโอเค ขยันโยนระเบิดกันเนาะ สาม ถ้าฆ่าอีกสแต็กนับปะ โอเค โอ้ปืนเฮียอะไรวะนะโคตรแรงเลยไอ้เฮีย คิดมั่งอย่าโดนเพื่อนนะ เท่าไหร่แล้ววะสามตัวละ reload เลยสามตัวแล้ว reload พี่ชาย ไอ้เฮียมันสแปมไม่หยุดเลยเฮีย มันเห็นอะไรอ่ะ มึงยิงอะไรอ่ะกูถามหน่อยดิ
Why are you crying?
หนึ่ง สอง สอง สาม เชี่ย เกือบไม่ทันแต่เมื่อกี้น่าจะเอา เอ อาร์ ยิงนะ โอเคสาม reload ได้ เฮ้ยเกือบเกือบ โอ้ my god มือลั่นอีกแล้วนะ ไม่ได้ใช้ เฮ้ยเฮียกูขาดตัวเดียวอะ วู้ ขึ้นมา โตมาหมดแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วเว้ย ไม่บั๊กไม่ขึ้นเหรอ เนี่ยครบแล้ว ครบของจริง ใครเขายิงกูนักหนาวะ เอาเพิ่งปลดไอเวนกูยิงไปโคตรเยอะเลยเฮีย ความสวยงามนี่สิ โอ้โห คุ้มค่าไหม skin เอ่อมันชื่ออะไรนะ ทองเคลือบเคลือบทองปะวะ เออ นั่นแหละ ก็ก็สวยนะผมก็เหมือน Golden หลายภาคนะ แต่ว่าไม่มีจุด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 อยู่ด้วยอะถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเคผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดี สวัสดีครับ